Lebih dek, lebih dah kereta dek.
เขาเลย
Nak beli kalau nak kereta
ตอนนี้นะคะกำลังจะลงเขา บุเกะยลาแป
Ayo.
อเด
Okey dah, okey dah, okey dah.
ลงแล้วครับ
ไม่ ควร
<laughs> อเดจะดูกวางกวางมีไหมลูก
Oh, mulai dah. Oh, dah no. Lah tu nak apa nak naik. Doa.
ว้าว โค้งอีกแล้วครับ โค้งอีกแล้วครับ
Dah lah naik bukit.
โค้งอีกแล้วครับ
Eh? Dah dan?
โอ้
Dah lah dek. <laughs>
ซ้อมซ้อม
ฉันง่วงนอน
ซ้อมขึ้นเขาก่อนไปเชียงใหม่
เออตั้งหารถดีๆครับ Naik bukit saja.
โอ้โหเฮ้ย ว้าว
Video yang kita.
ขอบอกว่าเด็กนี้ง่วงนอนครับ ไม่มีอารมณ์ครับผม ลงแล้ว